สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีในการใช้โคมไฟ LED WORKLIGHT ขนาด สิบ วัตต์อย่างถูกวิธีกันนะครับผมก็ก่อนอื่นผมขอแนะนำเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้จะเป็นโคมไฟ LED WORKLIGHT ขนาด สิบ วัตต์นะครับผมซึ่งมีค่าลูเมนอยู่ที่ หกร้อย นะครับผมสามารถกันน้ำได้มีขนาดที่เบามาก และที่สำคัญเลยคือยังสามารถชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี ได้อีกด้วยครับผมเหมาะแก่วัยรุ่นสายแคมปิ้งเป็นอย่างมากครับผมเพราะว่าดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยมาในโทนสีดำกับสีเหลืองครับผมคือปกติคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับผมจะคิดว่าโคมไฟกันน้ำเนี่ยครับผมสามารถเอาไปจุ่มน้ำได้แต่จริงๆแล้วคือไม่สามารถทำได้เลยครับผมเพราะว่าเจ้าพวกโคมไฟกันน้ำเนี่ยครับผมเขาถูกออกแบบมาให้กันพวกละอองฝนกันพวกฝนสาดกันน้ำไหลผ่านอะไรพวกนี้ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดเรานำเจ้าโคมไฟของเราตัวนี้ครับผมไปแช่ในน้ำจุ่มในน้ำครับผมอาจจะทำให้น้ำนะครับผมรั่วซึมเข้ามาในโคมไฟของเราได้อาจจะทำให้โคมไฟของเราพังได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการใช้งานเจ้าโคมไฟ LED WORKLIGHT ขนาด สิบ วัตต์แบบถูกวิธีนะครับผมสวัสดีครับ